สำนักงานชลประทานที่ 6 โดยโครงการชลประทาน101เร่งพร่องน้ำผ่านประตูระบายน้ำจำนวน 3 แห่ง ลงห้วยวังหลวง เตรียมพร้อมรับมือน้ำหลากในลุ่มน้ำยัง หลังมีฝนตกในพื้นที่ ส่งผลให้ปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น นายศักดิ์สิริอยู่สุข ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 6 เปิดเผยว่า ตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ มีฝนตกกระจายในพื้นที่ทั้ง 5 จังหวัด ได้แก่จังหวัดขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลลงอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลาง รวมกันประมาณ 79 ล้านลูกบาศก์เมตร สำหรับในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษ มีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั้งหมด 12 แห่ง ปัจจุบันมีปริมาณน้ำในอ่างรวมกัน 11 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ 16 ของความจุเก็บกักรวม จึงทำให้ยังมีช่องว่างที่สามารถรองรับน้ำได้อีกประมาณ 58 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือร้อยละ 84 ของความจุเก็บกักรวม อย่างไรก็ตาม แม้ว่าอ่างเก็บน้ำในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดยังมีพื้นที่ว่างรองรับน้ำในฤดูฝน แต่เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์น้ำในฤดูน้ำหลาก โครงการชลประทานร้อยเอ็ดจึงเร่งพร่องน้ำผ่านประตูระบายน้ำ 3 แห่ง ให้อยู่ในเกณฑ์บริหารจัดการน้ำ พร้อมทั้งสั่งการให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด พร้อมเข้าไปให้การช่วยเหลือประชาชนได้ทันที หากเกิดอุทกภัย